ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูดหนึ่งกับหก ฟันหนึ่ง จอหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเก้า หกห้า หกหก และหกแปด ตัวเน้นหนึ่งหก ชุดสามตัว ห้าหนึ่งหก และ เก้าหกสาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ